สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาหมาอาชีออกมาเดินอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สวน ที่ ให้คนมาท่องเที่ยว นะคะ เป็นแบบธรรมชาติแล้วก็ให้หมามาเดินได้ด้วยค่ะ แล้วก็มี ดอกไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหลากหลายนะคะ อาชีไม่เอานะคะ เดี๋ยวยายจะเล่าเรื่องอาชีให้ฟังนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเดินวันนี้ก็ขอเดินชมรอบๆก่อนนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยมากค่ะ หมาอาชีชอบมากเลย หมาอาชีวิ่งนำหน้าไปเลยนะคะเพื่อนๆ หมาอาชีชอบ เดินไปสำรวจ เดินนำหน้าไปสำรวจก่อนทุกครั้งนะคะ เจอวิวสวยๆแล้วแม่ก็อยากจะถ่ายภาพไว้ดูเป็นที่ระลึกนะคะ ยิ้มหน่อยครับ อาชีชอบถ่ายรูปเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพา อาชีมาเตะบอลแล้วก็ มาฝึกเตะบอลนะคะ ไม่แน่อนาคต หมาหมาอาชีจะเป็น หมาที่เก็บฟุตบอลที่เก่งที่สุดเลยนะครับ เตะเลยครับ เก็บมาเลยนะครับอาชี อาชีชอบมากเลยนะครับ วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็โยนบอลให้แม่นะครับ แล้วก็รอคอยการที่จะตอบรับหมาอาชีห้ามเห่านะครับ เวลายาย พูดบรรยายอะไรหมาอาชีห้ามเห่านะครับ เก่งมากเลยครับ เก่งมากเลยครับหมาอาชีครับ เอาละค่ะชมกันต่อเลยนะคะ ชมกันต่อแล้วฟังเพลงเพราะๆไปนะครับ เราก็เล่นบอลมานานแล้วนะครับ ขอหยุดพักผ่อนก่อน ขอถ่ายภาพกับคุณแม่ด้วยนะครับ ค่ะ ยายก็ให้ดูหมาอาชีไปด้วยแล้วก็บรรยายไปด้วยนะคะเพื่อนๆ แม่ของหมาอาชีก็ เขาก็เอ่อ เป็นซึมเศร้านะคะ แต่ว่า ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่ก่อนนี้ก็เป็นมากเลยนะคะ เขาแต่งตัวเพื่อนๆชวนออกไป ทานข้าว เขาก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ พอแต่งตัวเสร็จแล้วก็ไม่ไปนะคะ ไปไม่ได้ จะมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจแล้วก็ ถ้าเกิดว่า ออกไปแล้วเจอคนพูดโน่นนี่ให้ ก็ทำให้เราไม่สบายใจ เปล่าๆนะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่ว่า สนุกนะคะ ไม่มีใครอยากเป็นนะคะ ความรู้สึกนี้ไม่มีใครอยากเป็น แต่ว่า มันก็เกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องหาทางดูแล รักษาให้กำลังใจกันนะคะ เราก็มีหมาอาชีก็ทำให้เราไม่ได้ คิดอะไรมากมาย สนุกกับหมาอาชีก็ช่วยได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมีเพื่อนที่ มีความรู้สึกแบบนี้เราก็อย่าไป ติหรือ ว่าให้กันนะคะ เพราะว่ามันเป็น เหตุการณ์สุดวิสัยที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่เรา จะต้องให้กำลังใจเขาเยอะๆ ให้ความรักเยอะๆ เหมือนให้ความรักกับหมาอาชี ให้ความสนใจเยอะๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมหมาอาชี เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หมาอาชีกับแม่จะพาไปเที่ยว ที่ต่างๆนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับ ถ้าชอบ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดชอบใจนะครับผม สวัสดีครับ